หลายคนที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์ มันมาจากสามสาเหตุหลักๆเลย โดยที่หลายคนไม่รู้ มันเป็นปัญหาที่แก้กันไม่รู้จะไม่จบไม่สิ้นสักที เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นทะเลาะกันได้ เรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องก็กลายเป็นทำให้ต้องเลิกลากันได้นะคะ สามวิธีแก้นี้จะช่วยให้คุณออกจากปัญหาจุกจิกนั้นได้เลย วิธีที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องไม่ทะเลาะข้ามวันจากคัมภีร์ไบเบิลนะคะไม่ทะเลาะข้ามวัน ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันนานแค่ไหน เรื่องใหญ่เรื่องเล็กแค่ไหน ย้ายข้ามวันเคลียร์กันให้จบ รีบเคลียร์กันวันนั้นเลย เคลียร์กันให้เข้าใจจับเข่าคุยกันเลย แบบนี้โอเคไหม แบบนั้นไม่โอเคก็คุยกันเลย อย่าให้ข้ามวัน ถ้าข้ามวันเมื่อไหร่แล้ว มันจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง แล้วมันจะทำให้จำไปถึงจิตใต้สำนึกพอทะเลาะกันบ่อยๆ พอเก็บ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 เข้า ทีนี้มันกลายเป็นการซ้อมเลิกกัน แล้วอีกฝ่ายจะลิงก์หน้าคุณไปในสิ่งที่แย่ๆ ลิงก์หน้าคุณเป็นศัตรู ลิงก์หน้าคุณไปเป็นคนละทีมกับเขา เพราะว่าทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันตลอด เป็นการซ้อมเลิกโดยไม่รู้ตัว แล้วสุดท้ายท้ายสุดคุณจะได้เลิกกันจริงๆ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีแก้ปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นเป็นกฎอมตะ แล้วมันเป็นกฎธรรมชาติ คุณเอาไปใช้ได้เลย คือเคลียร์กันอย่าให้ข้ามวัน ทะเลาะกันอย่าให้ข้ามวัน รีบเคลียร์กันนะคะ ข้อที่สองก็คือคุณจะต้องปรับที่ความมั่นใจของคุณ หลายคนที่ทะเลาะกันอาจจะเกิดจากปัญหาที่คุณไม่มั่นใจในตัวเอง คุณไปปรับความมั่นใจของคุณเลย เพราะเวลาคนไม่มั่นใจ คนที่ไม่มั่นใจนี่จะไปออกกฎนะคะ ออกกฎเพื่อควบคุมอีกฝ่ายหนึ่ง ควบคุมให้ไม่ทำสิ่งนั้น ไม่ทำสิ่งนี้ ไม่ไปที่นั่น ไม่ไปที่นี่ ไม่ไปกดไลค์ ไม่ไปกดหัวใจคนนั้นคนนี้ ไม่คุยกับคนนั้น ไม่คุยกับคนนี้ กลับบ้านเวลานั้น กลับบ้านเวลานี้ โทรหาฉันเวลานั้น โทรหาฉันเวลานี้ มารับฉันอะไรอย่างนี้นะคะ เห็นไหม คนที่ไม่มั่นใจเขาจะไปออกกฎเพื่อควบคุมอีกฝ่าย เพราะว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง เขาไม่มั่นใจว่าแฟนเขาเนี่ยจะไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า แฟนเขานี่จะเลือกเขาหรือเปล่า แฟนเขาจะไปนอกใจเขาหรือเปล่า แฟนเขาจะไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า นี่คือเขาไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องไปปรับความมั่นใจในตัวเองมาซะก่อน คุณต้องมั่นใจในคุณค่าของตัวเอง ถ้าคุณมั่นใจในคุณค่าของตัวเองเมื่อไหร่แล้ว คุณจะไม่กลัวเลยว่าเขาจะไปคุยกับใคร คุณมั่นใจอยู่แล้วว่าเขาจะอยู่กับคุณ คุณมั่นใจอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วว่าเขารักคุณ มันก็จะไม่เกิดปัญหาจุกจิก มันจะไม่ทะเลาะกันนะคะ ทีนี้ข้อที่สามก็คือคุณจะต้องปล่อยผ่านเรื่องเล็กๆ ไม่ใช่เรื่องเล็กๆก็ทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เอามาทะเลาะกันเป็นใหญ่โต หรือว่าก็โยงเรื่องนั้น จากทะเลาะกันเรื่องนี้ โยงเรื่องนั้น โยงเรื่องนี้มาใส่ว่า เพราะเธออย่างนั้น เพราะเธออย่างนี้ โทษกันไป โทษกันมา เห็นไหมคะ จากเรื่องเล็กก็กลายเป็นเรื่องใหญ่บานปลาย จนไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร เวลาทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ตามเรื่องเล็กๆ อย่าให้มันคุยกันเลย เคลียร์กัน แบบนั้นฉันไม่โอเค แบบนี้แบบนี้ได้ไหมอะไรอย่างนี้แต่ถ้ามันเล็กจริงๆไม่ควรไม่คุ้มที่จะไม่คุ้มที่จะเอามาทะเลาะกันก็ปล่อยผ่านซะปล่อยซะเรื่องเล็กๆให้ปล่อยผ่านซะแต่ถ้าคุณไม่ไหวจริงๆมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับคุณมันเป็นเรื่องที่คาใจเป็นเรื่องที่ต้องเคลียร์คุณต้องเปิดปากคุยกันนะคะคุยเลยเคลียร์เลยว่าแบบนี้มันมันไม่ดีนะฉันขออย่างนั้นแต่วิธีการคุยคุณจะต้องคุยในวิธีที่ซอฟต์น้ำเสียงการพูดวิธีการพูดสำคัญมากไม่ใช่อยู่ในรูปแบบของการออกคำสั่งนะคะคุณจะต้องพูดแบบนุ่มนวลคุยดีๆจับเขาคุยเขาดีๆแล้วผลลัพธ์มันจะออกมาดีนะครูขอเป็นกำลังใจให้นะคะใครที่อยากเปลี่ยนตัวเองดึงความมั่นใจของตัวเองกลับมาใครที่เจอคลิปนี้นะคะครูสอนคอร์ส New You สร้างคอร์ส New You ขึ้นมาเพื่อให้คุณได้ปรับดึงความมั่นใจของตัวเองกลับมาแล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจคุณจะไม่กลัวเลยว่าแฟนคุณจะยังไงจะยังไงจะทะเลาะกันหรือเปล่าไปเอาโรงเรียนในคอร์สนั้นจากราคาเต็ม เก้าพันเก้าร้อย บาทไปเอาราคา สี่พันเก้าร้อย บาทได้เลยไปเจอกันในคอร์สนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนสวัสดีค่ะ